แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 21 เมษายน 2567 เราจะมาอัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ใครได้รับสิทธิ์รีบลงทะเบียนด่วนนะคะสำหรับมาตรการช่วยค่าไฟฟ้า สำหรับมาตรการช่วยค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา 1 ครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์ต่อ 1 รหัสประจำบ้าน เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กระทรวงมหาดไทยเปิดให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา 1 ครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์ต่อ 1 รหัสประจำบ้าน โดยผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการที่ประสงค์เข้าร่วมมาตรการบรรเทานะคะ จะต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย และลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปากับหน่วยงาน ผู้ให้บริการเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นสำหรับรายละเอียดการลงทะเบียนนะคะ 1. การลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้า สามารถลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้านครหลวง หรือทางเว็บไซต์นะคะสำนักงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือกฟภ.หรือทางเว็บไซต์เช่นเดียวกัน กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ หรือกทร.ผ่านทางเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของเว็บไซต์แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ 2. การลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการประปานครหลวงหรือกปน.หรือผ่านทางเว็บไซต์นะคะสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.หรือผ่านทางเว็บไซต์เช่นเดียวกัน ในส่วนของลิงก์แอดก็จะแปะไว้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับกฟน.และกพภ.และกฟภ.นะคะ หรือกทร.สำเร็จภายในสิ้นเดือน หรือลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปากับกปน.หรือกปภ.สำเร็จภายในวันที่ 25 ของแต่ละเดือนนะคะจะได้รับสิทธิ์ครั้งแรกสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าบริการรอบถัดไปตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะสำหรับความคืบหน้าผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามโครงการทั้งหมดที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้วข้อมูลในวันที่ 11 มีนาคม 2567 นะคะ มีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จจำนวน 13,841,344 ราย คิดเป็น 94.85% ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะทั้งนี้นะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.pea.co.th หรือหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรศัพท์ 1129 แจ้งเตือนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะรีบลงทะเบียนด่วนสำหรับมาตรการช่วยค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา 1 ครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์ต่อ 1 รหัสประจำบ้าน อัปเดต 21 เมษายน 2567 นะคะ